นี่ครับพี่น้องเบิ้งคักๆเบิ้งเห็นคักๆครับเบิ้งเงาครับนี่สุดยอดเลยครับนี่
เบิ่งดอกแหน่
เบิ้งดอกแน่พะนะใส่ใส่เอ้ยไปซี่เบิ้งเอ้ย
นี่นี่ดอกดอก
ใส่ใส่ เบิ้ง สิใส่เวลาอีกโดนบันไดครับค่อยสิยาวเป็น สองสาม เมตรให้ได้ คักครับถึงบ่โดนคันลงดินแล้วสิบ่โดนแม่นบ่ครับ
ลงดินแป๊บเดียว
ครับ
จ้ะ
ครับ
ตอนเอามาติดเดียวเองนี่
โอ้ตอนเอามาติดเดียวเออ
นิ้วนึง จ้ะ
พ่อค้าพี่น้องรอยยิ้มต้อนรับก็หวานหวานน้ำใจก็ดีครับบริการดีครับร้านทุกๆร้านนั่นแหละครับที่อยู่แถบ
เอาน้ำมาให้พี่ว่าขวดหนึ่ง
แถบนี้ครับ เออนั่นนี่บ่มันสุด
นี่นี่
บริการน้ำก่อนเลยแต่ว่าแต่ว่าไม่บริการบริการน้ำ
ยอดเลย แอบถ่ายแม่ค้านิดนึงแม่ค้าไม่อยากออกกล้อง แต่ออกไปแล้ว พี่น้องครับด้านหลังนี่ครับ องุ่นไร้เมล็ดพะนะพี่น้อง ครับออนซอนของดีมื้อนี้พามาเห็นครับนี่ ผู้ใดเฮ็ดร้านกาแฟกาแฟหรือสิเฮ็ดแบบอ่าเป็นสถานที่นั่งพักนั่งหยังหน้าบ้านจังซี่นะครับมาเฮ็ดซุ้มเฮ็ดนั่งพักผ่อนสิรีแลกซ์จังซี่ เหมาะเลยครับเฮ็ดซุ้มครับนี่ ซุ้มที่กินได้พร้อมงามพร้อมพี่น้อง องุ่นไร้เมล็ดนี่เหมาะเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่ เอามือเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องหาซื้อต้นไม้ครับนี่ไม้ดอกไม้ประดับเนาะครับเนาะ ผมเองก็สิเอาไปประดับกระท่อมน้อยผมคือกัน โอ้ยนี่พี่น้องอัศจรรย์เลย งามขนาด โอ้ โอ้อย่างงามเลยครับพี่น้องนี่น้ำตกสีเงินพะนะ ถามพ่อค้าเพิ่นแล้วครับ เป็นม่านระยะเลยครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปประดับกันครับ
หลายสายพันธุ์มีเงาะทุเรียน
อืม อืมอืม
ครับมีหลากหลายชนิดไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับมีหมดจ้ะ
อืม อืมเดี๋ยวผมชุบมือ
ครับ
มีสุยางครับพี่น้องครับ พันใหม่นานาพันเลยครับนี่ครับ นี่เลยผ่านมาทาง ด้านเกียนครับพี่น้องเลยด้านเกียนมาน้อยหนึ่งครับกะสิเห็น ร้านเป็นแบบว่า เป็นพันธุ์ใหม่นานาพันธุ์นะพี่น้องบักม่วงบัก สารพัดขนุนขนุนครับพี่น้องหลายอย่างพดครับมาเลยครับพี่น้องผู้ใดสนใจเรื่องด้านเกษตรครับ ครับ หลากหลายอีหลีครับพี่น้องครับ สารพัดสารพัดอีหลีครับ ครับ ครับ สามารถมาผ่านมาก็แวะมาพี่น้อง ซุ่มมักต้นหมอกต้นไม้ครับ หาไปปลูกทำหัวไห้ปลายหน้าครับ มองได้ว่างมองได้หยังก็ เอาเลยพี่น้อง มันสิได้อยู่ได้กินบ่ต้องไปเดือดร้อนครับ ตามหัวไห้ปลายหน้าของเรามันว่างมองได้ก็ใส่เข้าไปรวดครับเออ ครับนี่ครับมีสุอย่างเลยครับพี่น้องครับ ว่าแม่นบักขามหวานจะบ่อาย
อันนี้มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับผม
โอ้มะขามเปรี้ยวยักษ์พี่น้องครับบัก
มะขามเปรี้ยวยักษ์
หน่วยใหญ่ๆโค้งๆนั่นแหละครับบักเป็นฟุตนั่นแหละวะผมว่าแม่นบ่
แมนครับผมนะ
ครับผมโอ้
นี่ครับกระดองแช่อิ่มนะครับ
โอ้
กระดองแช่อิ่มแกะเปลือกมัน
ครับกำลังฮิตเลยครับพี่น้องครับไป
ครับ
เอาเป็นแบบ
มีหลายอย่างมี
ลูกทุ่งไปแล้ว
มะม่วงเงาะทุเรียนลำไยลิ้นจี่
โอ้
ครับผมลิ้นจี่ก็มีลิ้นจี่นครพนมหนึ่ง
เนี่ย
อ่าบ้านเราได้ผลบ้านเราได้กินโลกบ้านเราลิ้นจี่นครพนมหนึ่งหลวงปู่จันทร์หรือว่าเรียกกันง่ายหลวงลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์เนาะ
โอ้น่าสนใจ ครับอายุอายุถ้าเขาปลูกอยู่ประมาณ
ครับ ก็เป็นไม้ยืนต้น ครับเป็นไม้ยืนต้นก็ปลูกก็ไม่นานนะครับผมนี่กำลังออกดอกแล้วครับผมเนี่ย
อืม อืม
กำลังมีดอกอยู่ในถุงนี่ครับผมเนี่ย
ขนาดอยู่ในถุงเนี่ยนี่เนาะ
ง่ายอยู่ถุงออกดอกแล้วครับผมได้กินครับผม
ไม่ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ น้ำให้น้ำตากล้องด้วยครับ เอาแบบบ้านเฮาเนี่ยแหละแบบโคราชบ้านเฮาเนี่ยครับง่ายๆคุยกันง่ายๆครับ เอาผมใส่กล้องหน่อยหนึ่งเนาะ ผ่านมา นี่แหละครับโอเคครับผมก็มาอุดหนุนพี่ประพันธ์คือกันแหละครับ พอดีก็เลยซอยรีวิวให้ให้เพิ่นนำเพราะว่ามันงามนะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้มาไอ้ได้ของดีของสวยไปประดับเงินประดับซ่านคือผมนี่แหละครับผมโอเคครับขอบคุณครับพี่ประพันธ์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม มีสู่สิ่งสู่อย่างพี่น้องเอ้ย มาหม่องเดียว ได้สารพัดอย่างเลยต้นไม้ครับ อยากได้ดอกไม้อยากได้พืชไม้แนวใดไปปลูกก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยแถวด่านเกวียนนี่แหละครับผม พืชไม้ดอกไม้ทุกชนิด มาแวะมาชมกันครับ สามารถเอาไปปลูกนำหัวไร่ปลายนาของเราได้ครับมื้อนี้ผมก็ได้หลายอย่างอยู่ครับ เอาไปห้อยไปต้อนแถวบ้านเอาไปปลูกไว้ข้างเรือนข้างซานครับ ทั้งเป็นดอกไม้ทั้งเป็นหมากผลนั่นล่ะครับ ทั้งขายพร้อมเจ้าของก็ได้ ขายขายพร้อมซื้อผู้อื่นพร้อมนั่นล่ะครับธรรมดาครับหมุนเวียนกันไป ครับผม ออนซอนของดีมื้อนี้พาพี่พาน้องมาท่องเที่ยวสวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนไม้ยืนต้นทั้งหลายก็อยู่ร่วมร่วมกันนี่แหละครับพี่น้องครับ สามารถมาหม่องเดียวได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับแถวด่านเกวียนนี่แหละครับ ครับมื้อนี้ชายชนคนกินให้ลูกชายกลางก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ